สวัสดีจ้าพี่น้อง พามาชมดอกกระเจียวจ้าวันนี้ สั่งมาจาก อยู่สกลนครเนาะ
สกลนคร
นี่จ้ะพากันมาปอกกับหลาน กับลูกๆหลานๆน้องเนน
สวัสดีจ้า
มาหยังบอกพี่บอกน้องเพิ่นแน่
มาปอกกระเจียวจ้ะ
เคยกินอยู่บ่ลูก
ไม่เคยกินจ้ะ
อาจจะมืดสักหน่อยนะจ๊ะพี่น้องถ่ายอยู่ในห้องจ้ะ มืดฝนทั้งวันเลยจ้ะพี่น้องมานี่ บ่ได้พาไปหาอยู่หากินอย่างจ้าเพราะว่าฝนมันตกจ้ะพี่น้อง นี่จ้ะดอกกระเจียว
แกะแล้วมาโปะเปลือกแข็งๆออกเนาะแม่เนาะ
นั่นแหละปอกอย่างนั้นสวยจ้ะพี่น้อง
กินกับแจ่วมันบ่แม่
กินกับแจ่ว กับแจ่วไอ้ปลาร้าซับโอ้ยแห้งสุดยอดเลยจ้ะพี่น้อง
มันบ่
นี่จ้ะของแซ่บ ของแซ่บอีสานนะจ้ะพี่น้องแต่สาวลงหาบ่มีโอกาสไปเก็บดอกจ้ะ เพราะว่าอยู่ภาคใต้บ่มีเนาะดอกกระเจียวภาคใต้บ่มี
บ่มีหรือเฮาบ่เห็นแม่
บ่มีเด้น้องน้อยบ่มีบ่มีแถวภาคใต้อ่ะ
บ่มีบ่แม่
มีแต่แถวบ้านจ้าพี่น้อง เห็นพี่น้องคนเก็บอยู่ไอ้แถวบ้านนะ นี่จ้ะงามๆสวยๆงามๆจ้ะพี่น้อง กี่วันนะถึงสอนนี้ สี่วันเหรอ
โอ้ยังสดอยู่เนาะ
แต่ของยังสดอยู่เด้อจ้ะพี่น้องนี่สี่วัน
ต้องใส่มันบ่เหี่ยวง่ายมั้ง
ไอ้น้องสาวคนสั่งมาจ้ะ สั่งมาจากสกลนคร กำละสิบบาทเด้อจ้ะนี่พี่น้อง น้องน้อยยกนะลูกกำละสิบบาท
นี่จ้ากำละสิบบาท
บ่บ่ต้องยกสูงลูกอย่ายกสูง นั่นแหละแค่นั้นแหละ สวย กำละสิบบาทจ้ะพี่น้อง ก็พอกินอยู่เนาะ
จ้ะกำหนึ่งก็สิมีจักสิบอันเนี่ยเนาะแม่เนาะ
เพราะว่า ประมาณนั่นแหละ
สามอันละบาทพอดี จ้ะกำหนึ่งมีสิบอันจ้ะ
สวยแล้วจ้ะพี่น้อง แซ่บๆคือเก่าจ้า ดอกกระเจียว สาวลงบริกินหลายปีเลยเด้อจ้า หวาน ชิมน้องนุ้ยน้องนุ้ยเคยปะเอาชิมมันก่อนแล้ว แซ่บปะ อืมขอท่าแล้วจ้ะพี่น้องอืม
มันก็หอมๆเนาะ
อืมอร่อยอร่อยกินดิบก็อร่อย อืม
มันหอม
คือก็ตำมะฮงได้ปะตอนนี้
ได้
ได้มันปะ ลองมึงเนาะ
โยนกินอันนี้เหมือนอีแม่กินกิน
ต้องลวกกินกับเจียวแม่ขอว่าสิแซ่บ
อืม ขอท่าแล้วมันปะ
จ้ะ
งามด้วยจ้ะพี่น้องอันงามๆทั้งนั้นเลยจ้ะ
อีแม่กินอันนี้ สาวอะไรกินดิบเลยสาว
อืม
กินดิบเลยปะ อืม
กลิ่นมันหอมหินๆเนาะ
หอม
กลิ่นมันหอมหอมบ่หืนเลยจ้ะพี่น้องเพิ่งเคยกินครั้งแรกจ้า
ตอนนี้บอกค่อยลวกเหรอ
อืม
กินดิบเลยมันปะ
อืม แล้วแต่คนมักกินแบบไหน
อืมอร่อยอร่อย เพิ่นห้องกันก็เจียวหวานวะติ
เจียวหวาน
อืม เขาท่ายเลยจ้ะพี่น้อง
สวย
แซ่บแซ่บ งามด้วยจ้ะพี่น้องดอกกระเจียว
เอา
แกะแล้วนี่
เบิ่งเบิ่งเบิ่ง
เป็นแบบนี้แม่ มีแต่อ่อนๆอ่อนๆนะเด้อจ้ะ
อ่อนละ น่ากินขนาดจ้ะ
อันแก่เขาก็เอาทิ่มเนาะจ้ะพี่น้องนี่
ทิมแล้ว
เปลือกมันอันแก่นี่ก็ทิ่มจ้ะ
พอส่งใส่กล่องมาบ่ใส่ส่งใส่หยัง
พลาสติก ส่งใส่นี่แหละ ใส่มัดใส่ถุงยางแล้วก็ใส่กล่อง
บ่ อืมเสือลงกินดิบยังแซ่บเลยจ้ะพี่น้อง ทำงานก็ทำงานบ่ได้เด้อจ้า
ฝนตกเนาะ
ทำงานก็ทำงานบ่ได้จ้ะพี่น้องฝนตกเมื่อคืนจ้ะเมื่อคืนเนี่ย ตกเทตกว่าเนาะจักตกหำเฮ็ดบ่เลยอะไรยังบ่รู้เด้อจ้ะพี่น้อง งามจ้ะ สุดยอดความสวยเลยจ้ะพี่น้อง นี่จ้ะพี่น้องปอกเสร็จเลยเด้อจ้า ได้ทั้งหลายจ้ะพี่น้อง พออยู่พอกินคือเก่าแล้วจ้ะเนาะ ของมาส่งมาจากสกลนครจ้าแซ่บๆจ้ะพี่น้องดอกกระเจียวเด้อจ้ามานี่ จ้าคลิปนี้ก็ฝากไว้สำเนียงจ้ะพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้บ่าวต้อม ออนิวชาแนลด้วยจ้า สวยๆงามๆจ้ะพี่น้อง สวัสดีจ้า